ค่ะวันนี้นะคะ,นนะ,คะก็มาพบกับครูพลอยนะคะครูชื่อจริงชื่อนางสาวกัญญาณีแซ่เลี้ยวนะคะเป็นครูประจำแผนกวิชาสามัญสมพั์ค่ะสอนอยู่ที่วิทยาลัยการอาชีพกบินบุรีนะคะค่ะรายวิชาที่ครูสอนนะคะก็จะเป็นรายวิชาภาษาอังกฤษนะคะวันนี้นะคะก็จะมาสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษในชีวิตจริงค่ะค่ะจุดประสงค์ของรายวิชานะคะ 1. บอกคำศัพท์ ที่ใช้ในการกรอกแบบฟอร์มได้2ค่ะอ่านหัวข้อต่างๆในการกรอกแบบฟอร์มได้3นะคะกรอกแบบฟอร์มได้นั่นเองค่ะเรื่องที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องการกรอกแบบฟอร์มนะคะหรือฟอร์มฟิลลิ่งนั่นเองแบบฟอร์มเนี่ยเป็นเอกสารที่เราจัดทาขึ้นเพื่อสอบถามข้อมูลต่างๆแล้วก็จะมีการเว้นช่องว่างไว้สำหรับเขียนข้อมูลของผู้กรอกลงไป ข้อมูลที่จะใช้ในการกรอกแบบฟอร์มนะคะก็จะประกอบไปด้วย 1. ประวัติส่วนตัวค่ะ personal information ชื่อนามสกุลเวลา,าเขียนเนี่ยก็จะต้องเขียนด้วยตัวพิมพ์ใหญ่แล้วก็เขียนให้ตรงกับชื่อในแบบประจำตัวประชาชนหรือพาสปอร์ตของเรานั่นเอง 2. น,นะคะ sex เพศบางครั้งเนี่ยในแบบฟอร์มเนี่ยก็จะมีให้เราเลือกชเช่น male กับ female นะต่อไปค่ะที่อยู่ address นะคะควรเขียนให้ละเอียด เพื่อความสะดวกในการติดต่อ4ค่ะสถานภาพทางการสมรส marital status นะคะ mm hmm. เช่นโสดนะคะเราก็จะใช้ว่า single married แล้วก็คือแต่งงานแล้วนั่นเองค่ะต่อมานะคะวันเดือนปีเกิดสถานที่เกิดหมายเลขโทรศัพท์ข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนข้อมูลครอบครัวเป็นตน้นต่อไปนะคะเรื่องของการศึกษาค่ะ educational background นะคะการศึกษาเนี่ยเวลากรอบประวัติการศึกษาเนี่ยเราควรเริ่มจากการศึกษาในระดับมัธยมศึกษาจนถึงระดับการศึกษาสูงสุดควรเขียนชื่อสถานศึกษาวันเดือนปีที่สำเร็จการศึกษาสาขาที่ศึกษาระดับการศึกษานะคะตัวอย่างนะคะระดับการศึกษาก็คือหนึ่งระดับประถมศึกษาค่ะ primary secondary นะคะระดับมัธยมศึกษา secondary vocational ระดับอาชีวะนะคะ vocational college นะคะระดับมหาวิทยาลัย university ค่ะต่อไปนะคะจะเป็นเรื่องของความสามารถพิเศษทางด้านภาษาค่ะ language proficiency นะคะได้แก่ความสามารถทางด้านภาษาจะอยู่ในระดับใดบ้างในแต่ละทักษะเนี่ยเช่นข้องแคล่วนะคะแล้วก็จะ Friend ly, friendly นนะคะดี D, แล้วก็จะใช้คำว่าก o ดนะคะปานกลางแล้วก็จะใช้คำว่า fair อ่าแล้วก็จะมีความสามารถพิเศษทางด้านอื่นเช่นด้านกีฬาเรื่องอดนตรีอาชีพอะไรประมาณนี้นะคะค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นเรื่องของประสบการณ์การทำงานนะคะ experience นั่นเองเวลาเขียนเนี่ยให้เราเขียน การทำงานล่าสุดของเราก่อนนะคะแล้ค่อยย้อนหลังไปจนถึงการทำงานครั้งแรกนะคะโดยเขียนตำแหน่งงาน position แล้วก็เขียนสถานที่ทำงานนะคะ workplace นั่นเองวันเดือนปีที่ทำงานด้วยนะคะต่อไปค่ะสถานภาพทางการทหารนะคะ military status นะคะได้แก่ serving หมายถึงการอยู่ในระหว่างการรับราชการหรือ complete หมายถึงการผ่านการผ่านเกณฑ์ ผ่านการเกณฑ์ทหารแล้วนั่นเองค่ะค่ะอันนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างแบบฟอร์มนะคะที่ได้ยกมาจากอินเทอร์เน็ตะคะที่มาก็ตามนี้เลยค่ะอันแรกนะคะก็จะเป็นส่วนประวัติข้อมูลของตัวเองนะคะ mm hmm. Applicant Information นะคะอันนี้ก็จะเป็น Education นะคะประวัติการศึกษาของเราอันนี้ก็จะเป็น Reference นะคะอ้างอิงอบุคคลที่เราสามารถติดต่อได้นอกจากเวลาที่เราแบบ ติดต่อเราไม่ได้ก็จะมีบุคคลที่เอาไว้ติดต่อนอกเหนือจากนั้นนะคะอันนี้ previous employment อันนี้เราเคยเป็นลูกจ้างที่ไหนบ้างประวัติการทํางานของเรานะคะค่ะและสุดท้ายและต่อไปก็เป็น military service นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับการเกณฑ์ทหารมรือย่างนั่นเองนะคะน,นี้ก็จะเป็น signature ก็คือให้เราลงชื่อรับรองข้อมูลของเรานะคะว่าเป็นจริงหรือไม่จริงอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่านะคะครูก็มีใบงานนะคะให้นักเรียนลองทําดูอันนี้ให้นักเรียนนะคะเอาโทรศัพท์มาสแกนนะคะ QR code นะคะหรือจะเข้าไปในเว็บนี้ก็ได้นะคะแล้วก็ลองทําดูนะคะไม่ไม่ยากนะคะอันนี้จะเป็นตัวอย่างใบงานแบบฟอร์มให้นักเรียนลองเติมนะคะค่ะสําสหรับวันนี้นะคะถ้านักเรียนสงสัยตรงไหนนะคะสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะค่ะสําสหรับวันนี้นะคะก็ ต้องขอเก่าคำว่าลาก่อนค่ะบ๊ายบาย